สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผม วันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาครับผมก็มาถ่าย บริเวณบ้านเช่นเคย ครับ วันนี้ก็เวลา หกโมงแปดนาทีครับค่อนข้างอาจจะมืดช้านะครับผม ก็จะหมดหนาวแล้วครับ ไปเดี๋ยวพาดูหอมกระเทียมต่อ ว่าเป็นยังไงครับว่า น้ำมันไม่ไหลครับ ไปดูแม่แม่ ถอนกระเทียม ถอนกระเทียมหอมหรือยังครับ ไป ก็แม่ก็ได้ ถอนแล้วครับผม ถอนไปถอน ต้นที่มันล้มครับ ครับเพราะว่ามันไม่ได้เจอน้ำมาหลายวันครับผมเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยไหลครับ ฝั่งนี้แม่ก็ถอนหมดแล้วครับผม ถอนหมดแล้วครับฝั่งนี้ก็ถอนได้ครึ่งแปลงครับก็เหลืออยู่ ประมาณสามสิบแปลงครับที่ยังไม่ได้ถอนครับฝั่งหอมฝั่งนู้นก็ถอนแล้วครับผม ต้องถอนครับ เพราะว่าน้ำมันไม่มีรถครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมถ่ายบริเวณบ้านนะ ครับ ไม่รู้เราจะถ่ายอะไรดีมันถ่ายมาหมดแล้ว ไม่รู้ว่าถ่ายเตะบอลหรือเปล่า เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ โอ้ ถุงเต็มนะครับไม่ได้เก็บถุงครับผมช่วง ที่ลมแรง ช่วงสองสามวันครับลมแรงครับ ถุงเต็มเลยยังไม่ได้เก็บเลย มีเวลาด้วย นี่ก็ใช้ได้เนี่ย แตกนี่หว่า แตก นี่ครับตอนเย็นก็พาเลาะนี่ครับผม เย็นพาเลาะพาเลาะ กี่นิ้วสองนิ้วเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพา เดินดูนอกครับบอนที่ผมจะตัด ตัดต่อ ใส่เครื่อง ปั๊มน้ำครับ ก็สั่งมาจาก Shopee ครับ ตอนนี้ก็ถึงปากช่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเหลือแค่ มาส่ง หมู่บ้านซับน้ำเย็น ไปไปกี่นิ้วครับ ทองกี่นิ้วเนาะนี่ นี่ครับ ท่านผู้ชม ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับว่า ท่อนี่ครับผม ว่าผมจะใส่สามสามทางครับว่าท่อกี่นิ้วครับเนี่ย สามนิ้วหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ นี่ครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับผมว่าท่อนี้ว่ากี่นิ้วครับเนี่ย ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้ยขี่ขี่ไวเกิน ขี่ไวเกินอันตราย นี่เหรอ กี่นิ้วเนี่ยห้านิ้วเปล่า โอ้ โอ้ย โอ้ยสองนิ้วนี่ ครับ ท่อสองนิ้วครับท่านผู้ชม ท่อสองนิ้ว อยู่เนี่ย สองนิ้ว มาแล้ว มาเร็ว เออ กว่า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 
กลัว
กว่า
เฮ้ยเฮ้ยจี้จี้เฮ้ยจี้
ดูดิ
จี้จี้ จี้ก็ไอ้เข่ง ลงไหม ลงไหมอ่ะลง
ลงมาลงมา
กลัวกลัว
มันกว่าเด้ โอ้ยกว่ากว่า กว่ากว่า เฮ้ยขี่กว่าเอ้ยไปเดินไปไหนเดินไหน
เนี่ยวัวมันหมากัดกี้มันมันมันเหมือนโดนกัดด้วยก็ไอ้เข่ง
มีกัด
แต่กี้เมียไปไปไปมันกัด
ฮะ
มันกัดคนนั้นอ่ะสองคนมันกัดแม่แม่แม่หมุย
ไก่กับไปกับ
มันกัดพื้
ไปเดินไป
มันกัดพื้หมากัดแม่แม่แม่หมุยอยู่ สองคน
อืม ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชมช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
อุ้ยอ้าวกู อุ้ย
อืม เอ้ เจอ <laughs> กว่ากว่าเห็นหน้ากันทุกวันนะ เออ
ก็ครับ
รถมารถมา รถมารถมารถ รถมารถมาเพิ่งครับ ไปขับมา เอาเลย ไปไปลูกไป โอ้สองนิ้วท่อสองนิ้ว
อะไรเหรอ
ท่อสองนิ้ว
ฮะ อะไร
ท่อสองนิ้ว
อืมทำไม
ไป โอเคครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต ช่วง หกโมงแลง ไปก็สวัสดีครับ